วันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรือหางแมงป่อง ซึ่งลักษณะของท้ายเรือก็จะมีเป็นคล้ายๆกับไม้ขึ้นมาเป็นคล้ายๆกับหางแมงป่อง ส่วนหัวเรือก็จะเป็นหัวเรือที่แบบเรียวขึ้นมา ส่วนตรงตัวกลางเรือก็จะมีห้องอยู่ด้านหลัง แล้วก็ตรงกลางก็จะมีแบบเป็นโดมเอาไว้เก็บของ
เรือหางแมงป่องก็มีประวัติคือรัชกาลที่ 5 ทรงใช้เรือหางแมงป่องเรือแม่ปะในการเดินทางไปดูบ้านเมืองไทย โดยเรือหางแมงป่อง ซึ่งเรือนี้จะมีประทุนที่เหมาะกับการบรรทุกของมากกว่าการใช้ท่องเที่ยวครับ
ซึ่งเรือนี้ไม่เหมาะกับการท่องเที่ยวเพราะว่ามีโดมตรงนี้ ซึ่งเป็นโดมที่เหมาะสำหรับเอาไว้เก็บของมากกว่าการเดินทางหรือท่องเที่ยวครับ
แต่เรือนี้ก็จะไว้ใช้ท่องเที่ยวได้ครับ